สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับนายมิสเตอร์ฟูคนเดิมนะครับซึ่งวันนี้จะมาแนะนำอืมโปรแกรมอัดคลิปนะ นั่นก็คือโปรแกรม Faps นั่นเอง เดี๋ยว Fraps ดียังไง แม่เอ้าเดี๋ยวเป็นคลิกเข้าไป นะครับก็ ไม่แบ่เราไปดูกันครับ นะครับมัน โปรแกรม Fraps มันจะมีหน้าตาเป็นนี้นะ อย่างเว็บ ครับซึ่งเว็บโหลดเว็บโหลดนี่ผมจะให้ไว้ ด้านใต้คลิปนะครับนั่นเอ้ย ไม่ใช่ใต้ description นะครับ อือฮะก็บาย Fraps อ่า ครับเจ้าตัวนี้ดาวน์โหลดไปได้กดดาวน์โหลดโป๊ะ กดบันทึก แล้วรอนะครับ อ่าซึ่งมีแล้วไม่ต้องใช้ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ จะได้อันนี้มา ก็กด double click เข้าไป กด เอฟ พี เอส ตั้งค่าอะไรต่างๆได้ เอฟ พี เอส อันนี้จะเอาไว้เปิดไมโครโฟน นะห้าปิดไมโครโฟน ทำไง อะไรเนี่ยใคร ไม่ต้องการ เอล screenshot เรา เอฟ สิบ ก็คือถ่ายรูปนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับ กลับมาอยู่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้ มันจะมีขึ้นสามสิบห้า กด เอฟ พี เอส ถ้าเราอยากให้มันขึ้นตรงนี้ด้านนี้นะครับด้านนี้ ก็กดตรงนี้โป๊ะมันก็จะขึ้นที่ด้านนี้หรือถ้าอยากเอาด้านล่างก็กดตรงล่างนะครับโป๊ะ นี่มันก็จะขึ้นตรงล่างมาอ่ะนี่โป๊ะ เออก็จะใช้สายบนเนี่ย พุ่ง เข้าไปเลย อ่ะ เช่น ถ้าเราจะอัดกด เอฟ เก้า ก็เช่นหนึ่งสองสามปุ๊บสวัสดีครับอะไรก็ว่าไปนะ นะครับก็พอจะเลิกอัดก็กด เอฟ เก้า อีกทีก็จะหายไป หรือถ้ากด เอฟ เก้า กด เอฟ เก้า ไปแล้ว แต่ว่ารูปนี้มันเด็ด อ่ะ อยากอยากถ่ายรูป เนี่ยถ่ายรูปแบบพร้อมตามกด เอฟ สิบ โป๊ะ มันก็จะถ่ายรูปไว้ให้ นะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ขอบคุณนะครับ บายบาย ถ้าชอบก็กด subscribe ด้วย บายบาย